ไฟไหม้พี่น้องไฟไหม้ มันไหม้ป่าหรือเขาจูดหยังนี่ ควันกุบถีบเลย อ้าย บอกมาละเซ็ง สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งโอ้บรรยากาศต้องปิดกระจกกัน
โอ้
นะครับไฟไหม้นะครับนี่คือสาเหตุพี่น้องสาเหตุหยังสาเหตุที่เหตุให้ป่านะครับ บ่มี การอุดมสมบูรณ์นะครับเพื่อเขาฉี
พ่อปกติเขาก็ต้องให้ปกติมันก็ต้องเผาแล้ว
อหยัง บ่มันก็เผาโพดลูกเนี่ยต่อหน้าเด้อพี่น้องต่อหน้าผมนี่ผมจะพาไปเบิ่งนะครับไฟไหม้นะครับ
ไม่ใช่ปกติ
กว่าสิเป็นป้าเก็บเฮ็ดเก็บขางเลยพี่น้องเด้อต่อไปสิบ่ได้เก็บแล้วพาไปเบิ่งพี่น้อง
อ๋อขนาดตัวนั้น
อันนี้ก็สิเป็นปลาที่สมบูรณ์รู้จ้ะอันนี้ก็สิบ่สมบูรณ์จ้ะ
เวลาพูดนะต้องดูกล้องด้วย
เออ
ตามองกล้องเพราะว่ามัน
อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ ส
แบบที่
มบูรณ์
เนี่ยต่อหน้านี่ ต่อหน้านี่ก็จะเปิดให้ดูนะปิด
นี่
เนี่ย
สมบูรณ์
มันสมบูรณ์ไหมเนี่ย
ไม่สมบูรณ์
สมบูรณ์ไหมไฟไหม้เนี่ยเห็นไหมสมบูรณ์ป่ะ
ไม่
คือเขาเผาทำไมอ่ะ
เนี่ยหนูดูสมบูรณ์ไหมเนี่ย
ไม่สมบูรณ์
สมบูรณ์เลย
ก็คือระบบนิเวศสัตว์ป่ากระปอม กิ้งก่างูเงี้ยวเขี้ยวกระปอมมันไม่มีเลยเนี่ยดูเนี่ย เอาถือกล้องไว้แล้วก็พามัน
โอ้ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
เนี่ย
บ่สมบูรณ์นะจ๊ะจะสี่ก็เป็นแบบ บ่สมบูรณ์บ่สมบูรณ์เลยสี่เผาไปเห็นอย่าง
ที่เขาเผาแบบเยอะมากเลยอ่ะ
เขากับเผาอะไร
เวลาถ่ายคลิปนะลูกนะต้อง ตานี่มองที่กล้องตลอดเวลาเราแพนแล้วก็พูดไปเลยไม่ใช่ว่า สมบูรณ์สมบูรณ์มันมาแมนลูก สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลคนสว่างนะครับ ผมหู้แล้วสาเหตุนะครับสาเหตุของ โลกร้อนนะครับหรือว่าสองมือขึ้นหลังที่บ่าวสกล เปิดน้ำเล่นนะครับอันนี้ก็อยู่บ่ไกลจากบ้านบ่าวสกลนะครับกำลังจะ ไปบ้านนองกระเดานะครับ ไฟไหม้ป่าเนาะพี่น้องนะครับ
โอ้
มันไหม้หมดเลยดิพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขี่รถเบิ่งว่ามันไหม้หลายปานใดนะครับ ต้นยูคาก็สีบุเรือแล้วพี่น้องนะครับเบ้าไหม้ไปแล้ว นะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ แล้วก็ถามว่าระบบ นิเวศก็เสียหายนะครับ บอกว่าจะเป็นเรื่องราวของสัตว์ป่านะครับสัตว์ป่าที่อยู่งูเงี้ยวเขี้ยวกระปอมเนาะ บ่เหลือพี่น้อง มันหนีไปใส่บ่ได้ดอกผมว่าตายเมดนะครับตายเมด นะครับแม่นเมดเลยครับกินบริเวณกว้างเลยนะครับเห็นเพื่อนเล่าให้ฟังอยู่ว่าไฟไหม้ มันฮ้อนค่ะกี่ดีพี่น้องนะครับผมก็เลยขี่ขึ้นมาเบิ่ง ดำมดพี่น้องนะครับ เบิ่งเอานี่แหละครับ เรียบร้อย ไปต่อลูกไปต่อ โอปฏิบัติปาดิโปปฏิปาดิโป
อันนี้บ่าวสกลพูดนะคะ
บาย
หนูพากไปเลยหนูจะพากอะไร
ได้ อันนี้ก็สิเป็นสภาพแวดล้อมที่เกิดจาก
ไฟไหม้ป่า
ไฟไหม้ป่า
หรือว่าเกิดจากฝีมือมนุษย์กับบรู
อาจจะเกิดจากฝีมือมนุษย์หรือว่าไฟไหม้ป่าอันนี้ก็บ่ฮู้จ้าก็สิเป็นประมาณนี้เลย
มันโดนกระจก เอาประมาณนี้
นี่ ก็สิเป็นประมาณนี้เลยจ้า
ตอนนี้พ่อกำลังพาขี่ ไม่ต้องเอามุมเดิมเอามุมเดิม
เอามาเร็ว
มุมเดิมมุมเดิม มุมเดิมแต่ว่าพ่อกำลังจะขี่ให้ดูว่ามันไหม้เยอะขนาดไหน
นี่จ้า มันก็สิ
อันนี้เป็น
ไม่หลายเด้อจ้า
อันนี้ก็สี
ดูกล้องดูเวลาพูดกล้อง
กะบ่ฮู้ว่าเป็นฝีมือของมนุษย์หรือว่าเป็นตามธรรมชาติอันนี้ก็บ่ฮู้แต่ว่ามันก็ไหม้หลายจ้าไหม้หลายแรงเลย
ก็
อยู่พี้ก็มีบ้านบ่
ใครจะกล้าแบบถามว่าต้นยูคาเนี่ย
โอ้มีบ้านมีบ้านมีบ้าน
มันจะอยู่ได้ไหมเนี่ยใบไม่มีแล้วเนี่ยเพราะว่าตายหมดเนี่ยต้นยูคาเนี่ย
กะอยู่พี้ก็สิเข้าไปสิมีบ้านจ้ามีบ้านมีบ้านแต่ว่าขอบ่ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า
แพนยกสูงยกต่ำมาดูค่อยๆแพน
นี่จ้า
ดูพ่อพาดูคลอง
กะสิบ่ขอถ่ายอะไรอะข้างหน้าถนนกำลังสร้างอันนี้ก็สิเป็นถนนกำลังสร้างแต่ว่าก็บ่มีหยังสร้างเด้อจ้ากะมันก็ป้ายซื่อๆมันก็เป็นป้ายซื่อๆจ้าบ่มีหยัง
เอาภาคไป เดี๋ยวเขาก็สร้างละมั้งลูก
นี่เอ้าไหนพ่อบอกให้มองกล้องอะ
ก็นี่ไงพ่อน่ะจับนั่นอยู่แล้ว
แล้วพ่อให้มันจับให้ไหม
กะสิเป็น
ตอนนี้กำลังสอนให้ลูกนะครับ
พ่อให้มันจับให้ไหม
จับกล้อง ไม่เป็นไรครับผมมาวินภาคเลยภาคไปเลย
มันจับได้ มันจับเอง
เอาภาคนี้เนี่ยป่านี้เป็นอะไรมันเกิดจากอะไรเนี่ยลูกนะ
เกิดจากธรรมชาติ
ธรรมชาติเหรอแล้วถามว่า มันมีผลดีหรือผลเสีย
มันเสีย
ผลเสียเพราะว่าอะไรต้นไม้ตายไหม
ตาย
ตายครับ
ผลเสียทำไมผลเสียมันเกิดจากอะไร
ไปไหม
ไม่ใช่สิผลเสีย อะไรเอ๊ะมันยังไงดีวะ
ผลเสียก็คือ เนี่ยต้นยูคาที่เขากำลังจะได้ขายหรือว่ามันกำลังจะโตมันก็ตายหมดไงลูก มันก็ตายเมดเว้าเล่าดีกว่ามั้งมันตายเมดพี่น้องมันตายเมดเด้อ เอาโอเค
นี่จ้ะ ก็สิเป็น
แมน
อะไรก็สิเป็นแบบอาจจะสมบูรณ์
อุ้ยไปปาติโนไอ้ไปปาติโน
<laughs> เรียบ
อาจจะ อันนี้ติดมาจากวัดสกลจ้ะอันนี้ก็สิเป็นสมบูรณ์นิดนึงจ้ะก็ไม่ได้สมบูรณ์แห้งแต่ก่อนนี่ก็สิโอ้สูงยาว
อุ้ยตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้ เขาปลูกหญ้าหรือเปล่าเขาปลูกหญ้าต้นอ้อย
ต้นอ้อยต้นอ้อย
มันก็เลยมันก็ยังไหม้บ่ได้ไงลูกมันไหม้แต่ต้นยูคาเพื่อนไง
บอก
นี่ก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ
โอเคครับเนาะเอาคลิปนี้ลาไปก่อนพามาเบิ่งนะครับสวัสดีครับ
นะ อันนั้น เขา
บายครับ
ผูกผ้า
ไหนอะ
น่ะต้นไม้เขาผูกผ้าต้นไม้ใหญ่
ไม่รู้เขาปลูก
สวยมากเลย
ผู้ใดฮู้กะบอกกันได้เด้อจ้าสวัสดีจ้า
โอเค ไป สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอปฏิบัติ